บ่ฮู้ว่าไฟไหม้หยังเนาะอยู่ฝั่งพู้น ที่เลยจาก มันบุงขี้เหล็กเนาะ มันบุงขี้เหล็กอยู่ทางนี้ แล้วก็เลยไปทางเขมราฐ บ่ฮู้ว่าสิอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาว ตอนนี้ก็ถ่ายจากภูถ้ำทอง มันอาจสิอยู่ไกลเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าไฟมันไหม้อยู่ ตรงใดควัน ดูด้วยตาเปล่านี่ควันมัน เยอะเนาะ น่าสิมีถ้าบ่ไหม้บ้านเรือนก็น่าสิไหม้ป่ามั้งตรงนั้น เพราะว่าควันขโมงเลย มองไกลๆก็ยังเห็นเลย ตอนนี้ก็อยู่บนภูถ้ำทองเนาะ อยู่ไกลมาก แต่ก็ยังมองเห็น บ่ไหม้บ้านก็ไหม้ป่า ว่าอยู่มองเห็นเลยพวก ไกลมาก